สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็คือตอนนี้ผมก็อยู่ใน
สวัสดีครับ
map ไดโนเสาร์นะครับ ที่ผมรีบนะ ก็อาจจะไม่ได้สวัสดีอะไรกันดีมาก แต่ว่าเพราะว่า map มันเร็วนะ สวัสดีครับ นี่แขกรับเชิญผม
สวัสดีครับ
นาย99นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าใครจะได้เป็นปีศาจร้าย ดีนะไม่ใช่พวกเรา
ใช่แล้ว
ตอนนั้นน่ะกูจะถ่ายคลิปกับไอ้เล็กอะเสียงแม่งระเบิดเลยอะแบบพังเลยอะ <laughs> มันโดนไวรัสเข้าเครื่องเลยเนาะ มึงขึ้นรถกับกูเปล่า
เอ้ย ไหนวะ
เดี๋ยวกูจะเข้าร่วมยังไงเนี่ย มึงเข้าร่วมกูได้ไหม ดูดิ ฮะ มึงเข้าร่วมกับกูได้ไหมมึงดูดิ
เชิญมึงไปละ
อ้าวเฮีย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเข้ากันในเกม โอ้โห มึงดูดิ มึงดู
กูตาย
แม่งแต่ละตัวดิ น่ากลัวชิบหายเลย ท่านผู้ชมครับ ไอ้พวกไดโนเสาร์พวกนี้มันก็จะมากัดคอ
เออ มาให้กูมา
พวกผมนะครับ ไอ้นายมึงอยู่ไหนเนี่ย กูขี่รถหาเลย
มึงดูปืนดิ
เฮ้ยแต่กูมีปืนลูกซองนะเว้ย ไอ้นายอยู่ไหน
ไปหนึ่งไปหนึ่งเจอไดโนเสาร์ มาแล้ว
เพื่อนกู มึงไปเจอไดโนเสาร์อยู่ไหนล่ะเนี่ย น่ากลัวชิบหายเลย มึงตายได้ยังเนี่ยนาย
นี่กูตายแล้วเนี่ย
โอ้โห เมื่อกี้เลยใช่ไหม เอาแล้ว
ใช่
เอาแล้วกู เพื่อนไม่มี แล้วปีศาจอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไอสัตว์ เราปีศาจลายปีศาจยักษ์ ไหนเราวัยรุ่น เฮ้ย ข้างหลังมึงอะ โอ้ย หนวกหูหนวกหู อย่ามายุ่งดิ โอ้ กูโดนกัดคอ เรียบร้อยครับทุกคน ผมนะได้สูญเสียชีวิตผมไปแล้วเพราะโดนกัดคอตาย เอาละ
ใช่ผมก็โดนเหมือนกัน
ไม่เป็นไร เน่นี่ไงเพื่อนผม เดี๋ยวครั้งหน้านะ เอาปีศาจชนะเลยเหรอ อ้าวไอ้เหี้ย ไดโนเสาร์ชนะเลย เกมดีจัด <laughs> ตายกันหมดเลย
เกมโคตรห่วยเอ้ยโคตรว่าโคตรดีอ่ะ
<laughs> เราไปโหวตกันดีกว่า กูชอบป่า กูชอบแบบง่าย มึงเอาดิ โหตามเกา <laughs> สนุกจัด มาดิทุกคนยืนนิ่งเป็นทีโพสไปได้ <laughs> มันเล่นกันจริงๆป่ะเนี่ยไอ้พวกนี้หรือว่ามันเล่นโปรอะ
เออ เฮ้ยมีคนชื่อกินด้วยว่ะอีท
อี <laughs> ใช่ กินทามะ เฮ้ยใครวะน่ะ มาเขาเลือกแมปป่ากันละ เราก็มาดูกันว่าใครจะได้เป็นไดโนเสาร์สุดอันตรายอ้าวใครวะเนี่ย
VCC 6877ไอ้6788
มึงเชิญกูมาดิ อันนี้มึงใช่ไหม
เจอไปแล้ว ใช่
โอ้สวยเลย ซึ่งเป็นรถที่ดีจริงๆ กูเลยอย่างชอบ กูจะเป็นไรไหมเนี่ยนั่งรถคันนี้เนี่ย เออไม่เป็นไรน่ากลัวเหมือนกัน โอ้โห ทำไมแมปนี้มันน่ากลัวจังวะ ไอ้นายขับรถดิ
โอ้โหทีเล็กด้วย
ไอ้นายขยับรถซะ กูเสียวนะเนี่ยไดโนเสาร์แม่งยิ่งน่ากลัวอยู่แมปนี้ ท่านผู้ชมว่าแมปนี้ซึ่งเป็นแมปที่
มึงยิงนะดิกูขับเอง
น่ากลัวเหลือเกินอ้าวรถพวกกูแรงซะด้วย <laughs> ท่านผู้ชมครับ
ยังกลับมาได้อยู่
รถของคุณนายนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยแบบหน้าตายจริงๆเลยถ้าเจอทีเล็กสักตัวเนี่ย อ้าวมึงขับดีๆเถอะเพื่อน ไหนดูสิ
มึงให้กูขับยังไงวะไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปจอดรออยู่หอ ไหนดูซิไดโนเสาร์น่ากลัวน่ากลัวอยู่ไหนจ๊ะ กูได้ยิน
ขี่ถอยหลังให้ดูเลย
<laughs> สุดโค้ยเลยระวังตกน้ำเด้อ
ไม่มีทางหรอก
<laughs> ชำนาญขนาดนั้นเลยเชียว ทำไมเวลาเจอไดโนเสาร์
เออกู
จะได้ขับ
เที่ยวอ่ะ
จะได้แบบขับพุ่งอัดหน้าขับพุ่งไปข้างหน้าเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยไอ้ได้
เออ เอ้ย
ไอ้ได้ไอ้ได้
อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ
โอ้ยตายหาแน่
เย้ ระเบิด
มึงอะไร
หาย
มึงขี่ถอยหลังชิวเลย
เออ
แล้วโอ้ยไอสัตว์เอ้ยงั้นครั้งหน้าเดี๋ยวกูเชิญมึงบ้าง แมปดีชิบหายแล้ว กู
แบบโคตรดีอ่ะ
เลยอยากได้รถคันใหม่ รถแม่งดีเกิน คลิปนั้นแม่งเป็นคลิปที่แย่ที่สุดเลยอะเปลี่ยนเกมมันไม่ชอบเลยต้องเล่นเกมเดียวให้มันจบดีกว่า คุณเสียชีวิตแล้วไม่สามารถฟื้นฟูได้
เฮ้ย กูอยากเป็นไดโนเสาร์เด้
โอ้โหอย่างนี้กูก็โดนคนเดียวเลยดิ
กูจะไล่หามึงมันโอ้โหทั่วๆเลย
โอ้โหอย่างนี้เนี่ย กูชอบก็เฮี้ยเลย เฮ้ยไดโนเสาร์ใหม่วะดูหน้าตา
เฮ้ยมึงหาซื้อรถ
เดี๋ยวกูหาซื้อดู
มึงหาซื้อรถใหม่ดิ
มึงอยากได้ไหม พาทอมเนี่ย แพททอมสันเนี่ย เฮ้ยรถล่องผล เกวียนพา
อยากได้รถที่ดีที่สุด
ฟักทอง มึงเชื่อไหมเราได้รถจี๊ปเราก็ดีแล้วนะเว้ย ตอนนี้กูยังซื้อรถคันไหนไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ขนาดกูเปลี่ยนสีรถยังไม่ได้เลย
เอารถกอล์ฟไหมล่ะ
เอาดิเอาดิ มีตังค์ซื้อเหรอ
นี่ดิ
เอาเลยซื้อเลย กูตอนนั้นกูน่าจะเก็บตังค์ซื้อลูกซองไปหมดแล้ว เอาเลยรถกอล์ฟ เริ่มด่านง่ายเมื่อไหร่เกมมันจะจบวะน่าเบื่อจะตายอยู่แล้ว ท่านผู้ชมครับนี่ถือว่าถึงแม้เกมมันจะน่าเบื่อแค่ไหนแต่เราก็ต้องเล่นนะแต่มันก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นมันก็สนุกอยู่แต่ว่า เราขับรถถอยหลังประมาทเกินจนทำให้เราโดนไดโนเสาร์คาบคอนะครับ เนาะนายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แม่งโดนไดโนเสาร์คาบคอ แล้วผมลืมบอกนี่นะครับ แขกรับเชิญผมไนตี้สุดหล่อนะครับ แต่ทำไมนายตำรวจวินเนอร์ไม่มาด้วยอ๋อมันเป็นคนติด GTA ครับ
ใช่ครับผม
มันไม่ยอมเล่นเกมอะไรนอกจาก GTA เลยอะเป็นคนบ้าเกม GTA อะบ้าเกม กี่โมง
บาเก
เฮ้ย บ้าอะไรนะ
เคฟ
อ๋อ
เค
โอเคผู้รอดชีวิตชนะเว้ย ไดโนเสาร์ตายหาแล้ว
<coughs>
ถือว่าดีใจนี่ฮอสะอาด เอ๊ะสุดยอดจริงๆ ไดโนเสาร์ตายสักทีแต่กูนี่ไม่ได้เป็นผู้รอดชีวิตสักที เอาไอ้นาย ป่าไม้กูเลือกด่านนี้ เราก็รอด่านต่อไปนะไอ้นายมึงเชิญกูด้วยเดี๋ยว กูอยากขับ รถว่ะ
ไม่มึงอ่ะต้องเชิญกู
เออ โยเอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
มึงใคร
เล่นอะไร
ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย
ใช่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่
ท่านผู้ชมครับนี่
เล่นแบบอะไรอ่ะ
เพื่อนผมมันก็ได้พูดมาแล้วเข้ากลุ่มมานะ เล่นแบบไดโนเสาร์คาบคอตอนขี่รถถอยหลังเว้ย เฮ้ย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 
โอ้แบบเนี้ยเหรอ เฮ้ยนุกนุก
ไอ้นาย
ชิบหาย
กูได้
คิว
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ชิบหายแล้ว
ให้ขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
มึงเข้ามาทันไหมล่ะตอนนี้เขาเริ่มเกมอยู่เนี่ย งั้นไว้ตาหน้า
งั้นเดี๋ยว เอองั้นเดี๋ยวเล่น Blox Fruits รอแล้วกัน
ไอคิว
เออไม่ต้องเล่น Blox Fruits หรอ
ไอคิวไม่ได้เป็นไดโนเสาร์ไอ้สัส
<laughs> สวย เนี่ย น่ากลัว
เราจะ เราทั้งชุดนะเป้กินออก เอ้ยเป้กินออก
โอ้ย ไดโนเสาร์กูบ้าเกมจัดอะ
เฮ้ยมีอะไรจะบอกเมื่อวานเราสุ่มได้ผลพระด้วย
มา อะจริงเหรอ
ใช่
เชียเพื่อนกูสุดยอดจัด
โคตรดีอ่ะ
แล้วได้ใช้ไหม
เก็บไว้ในกระเป๋า
เอาแล้วไม่ใช้เหรอ
มันเกลือเกิน
ผลพระไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาจริงแต่ว่า ไม่เป็นว่ะ
นั่นกูเห็นรถแล้วกูเห็นรถแล้วเดี๋ยวรถมันจะยิงกูตายหาก่อน
คิวอย่าเลยกู
ใน Blox Fruits ก็บอกนะเดี๋ยวสุ่มผลให้เป็นรางวัล
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองคิดดูว่าจะอยาก เฮ้ยบักเกมแล้วเอ้ยมาดิ มาดิเหยียบย่ำด้วย มาเลย
อันนี้เราจะมาเล่นอันนี้ให้ทุกคน
กูคาบคอเลย
โอ้เมื่อวานไม่คุ้มเลยภูมิจะเอา เราให้ผล พอเท่าแล้วก็ผลพาไปภูมิให้แต่ผลฟีนิกซ์กับผลว้าย
ท่านผู้ช
ว้ายผลอะไรวะเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
มครับท่านผู้ชมอยากจะให้ผมเล่นแคมเปญ Blox Fruits PVP ไหม
ถ้าเราสุ่มได้ผลดีเราจะเอาเก็บเอาไว้
นายจ๋าเคยคิดไหมว่าเสียงใคร
แต่มีข้อแม้นะเราสุ่มให้นายอ่ะแต่ถ้าได้ผลเนี้ยเราจะเอานะ
คิวอย่าเพิ่งฆ่ากู
ฮ่า
กูไม่มีรถใช้
กูหนีก่อนเลย
ผลแก๊ส
นายอยู่ไหนจ๊ะ
เราจะเอาแต่ว่าถ้าเราสุ่มได้ผลพระเราจะให้เลย
เฮ้ยใครวะ แม่งยิงอยู่ได้น่ารำคาญวะ
เดี๋ยวเราฟาร์มอีเวนต์ก่อนนะเพื่อน
มึงมาดิบักรถกระจอก ไอสัตว์ไอ้รถแม่งเร็วอะ ใครแม่งตอดกูอยู่ได้
อันนี้นายเล่นอะไรหรอ ตอนนี้
อ้านี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ผลไซบอล
เออ
เรียกเปล่า
ไม่ได้คิว
เอ้ยเมื่อไหร่มันจะคูลดาวเสร็จวะ
เรียบร้อยเลย
กูรอเวลานี้มานานแล้ว
โอ้
มา
ผลชันไหม
บ้าเกม
ไอ้คิวแม่ง สัตว์
บ้าเกมเว้ย มาเลย ไอ้กระจอก
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
แฮะ
มันจะไปไหน
มาตั้งจุด
โอ้ไอสัตว์รถแม่งแข็งจังวะ ไอ้เหี้ยนี่ก็จะยิงกูอย่างเดียวเลย
ผมด้วย
มึงอยู่ไหน ยิงแต่กูยิงแต่กู นี่ไง
ไดโนเสาร์ตายได้ไดโนเสาร์
ไอสัตว์เอ้ยตอดกูอยู่นั่นแหละไอพวกแมงวี ไอพวกแมงหวีแมงวัน
ใน
อันนั้นกูจุก
พูดอะ ไอคิวอะ
กูมาเลย
มีเงินเท่าไหร่แล้ว
มีเงิน500,000 มาเลย
ถ้ามี 900,000
นะฮะไดโนเสาร์ตามไม่ทันเลยดิ
โอ้ยรถแม่งเร็วจังวะ
ผล แมกมาขาย
จังหวะนี้เฮ้ยเจอคนว่ะ
ได้ผู้เมาดีดี
ผลอะไรนะ
แค่วน
อย่าได้ผู้เบาดี
เมื่อกี้ ผลแมกมาขาย
มึงไปซะไอ้ทีเล็กตายไปซะ
ๆมาดิ
อ้าวนายด่าเราทำไม
มาแม
พวกผลที่เล็ก
มาแม่เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย เฮ้ย
เย้
โอ้ยกูตายไม่ กูกลายเป็นศพเนื้อเน่ากระจอกกระจอก
ในเกาะกลางไม่มีมัน
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรกูได้ตังค์เยอะอยู่เพราะว่ากูฆ่าคนไปหลายคนอยู่
ไป
เอาเจนเข้ามาดิเจนเข้ามาดิเจนเข้ามาดิ
มึงฆ่ากูไอ้เกย์อ้ายดี
เจน
มันจะสักนิดเดียว
เจนเร็วๆรีบเข้าเจนเร็วๆรีบเข้า เจน จะเล่นด้วยไหมเนี่ย
เราจะรออีเวนต์ฮาโลวีน
เออ
ออฟฟูด
งั้นไม่ต้องเล่น
เราจะ
งั้นไม่ต้องเล่นแล้วแม่ง
ไง
เล่นแต่รออีเวนต์รออีเวนต์ตอนแรกก็อยากเล่นด้วยอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมไม่เคยคิดจะเลิกเล่น Blox Fruits สัก5 วิหน่อยล่ะ
อ้าวก็มันเรื่องของเราหรือเปล่าอ่ะ
เออเรื่องของมือเรื่องของยอกยอกยอก
ไอ้คิวมึงจำไว้ถ้ากูได้เป็นไดโนเสาร์กูจะฆ่ามึงคนแรกเลย
นะ <laughs> กูโดนแน่เลยวะหน้ากูยิ่งส่องสว่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าอยู่ <laughs> หัวกูยิ่งเด่นอยู่เนี่ย
โดนกูแน่ โดนกูตุ๋ยด่างแน่ไอ้สัส
มึงอะไม่รอดแน่เพราะว่ากูอะเร็วเว้ยเดี๋ยวกูจะลากมึงอะ เอ้ยแต่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันก็ดีนะ
โอ้ย
<laughs> ไอ้นายอดละ
แม่ง
อ้าวไอ้นายอยู่ไหนนายอยู่ไหน
เว้ย
เดี๋ยวกูเชิญนายก่อนนี่ไงนาย เข้ามา รถ ATV กระจอก แต่คันนี้ 500แรงม้าเลยนะเว้ย
รถกระจอกไอ้เหี้ย
คันนี้500แรงม้าเลยนะเว้ย
มาเหี้ยรถกระจอกไอ้สัส
เอออะไรวะ กูฆ่ามึงครั้งเดียวมึงอย่าแค้นดิเพื่อนโอ้โห raptor ด้วยกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห
กูจะทิ้งมึงไอ้คิวกูไม่ปล่อยให้มึงรอดหรอก
โอ้ยนายกูขอโทษ เนี่ยไอสัตว์
แค้นนี่ต้องชำระเว้ย
นายเก็บน้ำมันมาหน่อย
ได้เก็บให้
เก็บน้ำมันมาหน่อย กูเสียวอยู่เนี่ยเสียว raptor เนี่ย
Let's go ไอ้โรเตอร์นี่มันโหดเหรอวะ
เฮ้ยนั่นไง มันวิ่งเร็วนะเว้ยเฮ้ยเนี่ยกูบอกแล้วแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย โอ้ย
มันอยู่ไหนวะ
แม่งโหดอะไรขนาดนี้กูตายเลย
โอ้ยกูเล่นบล็อกฟุตแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เราไหม
เฮ้ยนาย
ไปโลกสองเราเป็นวีเราไหม
นะไอ้นายไอ้นาย bye bye ท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
bye จ้า